หลังจากที่ทำคลิปสั้นไปครับพี่ไม่นานนะ กระแสตอบรับมาเยอะมากครับ เพราะว่าอยากเห็นรีวิวสุดหล่อคันนี้ครับพี่ และเหมือนที่ผมบอกครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ไม่ถึงแสนครับ และเป็นไฮบริดที่สุดของความประหยัดน้ำมัน และเหมือนที่ผมบอกครับพี่ว่ารถคันนี้ไม่ได้ขายเอาแค่ประหยัดน้ำมันนะ ขายเอามันด้วย มาดูกันหน่อยครับพี่กับรถคันนี้ครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างครับ โอ้โห หล่อมาก ดุมากครับ และเหมือนที่บอกครับพี่รถทุกคันที่ผมบอกครับพี่การสังเกตดูรถเครื่องยนต์ไฮบริดง่ายมากครับ โลโก้จะเป็นสีเงินโครเมียมตัดกับสีฟ้าครับ ส่วนมากรถที่เป็นไฮบริดจะมีสีฟ้าแบบนี้เกือบทุกคันนะพี่นะ ลองสังเกตดูง่ายๆครับ ตัวกระจังหน้าตัวนี้ออกแบบมาในแนวของรถสปอร์ตเลยก็ว่าได้ครับ ด้านหน้าตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดอยู่ที่ สี่ จุดครับ นี่ครับพี่ นี่ครับเขาออกแบบดีไซน์มาให้กลมกลืนกับตัวรถมากนะ แทบจะมองไม่เห็นเลยครับว่ามี และตัวนี้ครับด้วย detail ความละเอียดของไฟนะพี่ดูครับเห็นไหม มีทั้งบนมีทั้งล่างครับ มีทั้งตัวรูสะท้อนนะ ก็คือเอาง่ายๆพี่ตัวนี้จะเป็นไฟชุด แอล อี ดี ทั้งหมดเลยครับ ทั้ง Daytime Running Light ครับพี่มีทั้งไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ระบบไฟหน้าตัวนี้จะเป็นตัว บี ไอ Beam ครับ มีทั้งหมด สาม ตัวเฉพาะด้านหน้านะ ถึงบอกครับพี่ว่าตัวนี้ตอบโจทย์และครบมาก เพราะว่าสว่างกว่าไฟสปอตไลท์อีกต่างหากอ่าชุดแต่งตัวนี้มาให้แล้วครับพี่เรียบร้อยรอบคันนะ ต้องบอกก่อนครับสำหรับใครที่ชื่นชอบครับนี่ครับเห็นไหมไม่ต้องแต่งอะไรเยอะครับพี่รายละเอียดรถเขาลงมาให้ครบเรียบร้อยหมดแล้ว รถอะไรแม็กเดิมยังหล่อได้ครับ และดูครับพี่นี่ครับความสวยของรถนะ ต้องบอกก่อนยางปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ให้ดูซุ้มครับนี่พี่มีมาครบหมดทุกอย่างแล้วครับ โช้คเดิมไซส์เดิมทุกอย่างหมดเลย นั่นคือสภาพเดิมจริงๆ สวยกริบครับพี่ ไม่มีตรงไหนที่เป็นสนิมเลย และส่วนในตัวรถครับพี่ตัวนี้ก็กระจกด้านบนหูช้างครับ ตัวนี้จะมีมาให้ครบเรียบร้อยกับไฟเลี้ยวตัว แอล อี ดี นั่นเองครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจ keyless นะ push start ครับ และเหมือนที่บอกครับพี่นี่ครับเห็นไหม ติดโลโก้ไฮบริดมาให้เรียบร้อย และก็มีลูกเล่นสีเงินด้วย ด้านล่างก็จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตให้อีกรอบคัน ตัวนี้จากศูนย์โดยตรงนะครับ อ่า นี่ฮะ มีให้มาครบเลย และตัวนี้ที่ผมชอบจริงๆพี่ไม่มีปุ่มกดนะรถรุ่นนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหม เพียงแค่จะเข้ารถครับพี่ลูบแค่ตัวนี้นะ นี่ครับ เห็นไหม ปิดล็อกเรียบร้อยครับ ถ้าสำหรับเปิดแค่นี้เลย ไม่ต้องมีปุ่มให้ยุ่งยากครับพี่ เปิดเข้าไปในรถครับ นี่เลยครับ สิ่งแรกที่เห็นครับ ประตูด้านข้าง สวยมาก ต้องบอกก่อน detail สวยมากครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกครับพี่ แล้วก็จะมีตัวสีน้ำตาลที่แซมเข้ามา เป็นเหมือนเพชรคริสตัลนั่นเอง อ่า มีสีดำโครเมียมด้วยตัวนี้ครับ และลำโพงชุดหน้าครับพี่หนึ่งคู่ นี่ครับ แต่ฝั่งด้านข้างครับ ดูง่ายสบายตามากกับตัวนี้นะ เราก็จะมาเช็คดูว่าน็อตมีการขยับมีการขันไหมมีการเก็บรายละเอียดไหมครับพี่นี่ครับ ทั้งหมดนะผมบอกก่อนเนี่ยแผ่นเพจมีมาให้ครบหมดเลยนี่ครับไม่มีเลยพี่สภาพเดิมสีเดิมแบบกริบๆเลย เปิดมาตัวนี้ครับนี่เห็นไหม รายละเอียดต่างๆของเขาครับนี่ครับพี่ นี่ผิวยังเป็นเปลือกผิวส้มอยู่นะนี่ก็คือเป็นสีเดิมจากโรงงานครับดูง่ายสบายตามากสำหรับคันนี้ครับโอ้โห สวยสุดๆครับพี่อ่ะมาดูกันหน่อยครับคันนี้สภาพภายในกันเนาะ ตัวนี้คอนโซลด้านหน้าครับก็จะมีหนังสีน้ำตาลตัวนี้ จะเป็นหนังนิ่มนะ soft ครับแล้วก็ตัดกับตัวด้ายสีน้ำตาลอีกด้วยตัวนี้ก็จะเป็นหนังเหมือนกันเห็นไหมรายละเอียดเขาให้มาครบหมดทุกอย่างเลยพี่นี่ครับ detail พวกคอนโซลต่างๆออกแบบมาได้ดีจริงๆต้องยอมรับครับแผงแอร์ช่องแอร์ครับพี่นี่สะอาดเนียนตาครับและตัวนี้ครับนี่เบาะครับพี่ เขาออกแบบมาให้กว้างนั่งสบายครับสามารถอุ้มของคนขับได้ด้วยเฉพาะเบาะตัวเดียวใช้การตัดทั้งหมดประมาณสี่ลายนะพี่นี่ครับเห็นไหมหนังประมาณสี่ตัวนะ ทั้งตัวเจาะรูด้วยทั้งหนังเรียบด้วยมีมาให้ครบหมดทุกอย่างเลยอ่า มาดูกันหน่อยครับกับนี่ประตูด้านหลังตัวนี้ก็จะไม่เหมือนเพื่อนครับเพิ่มความสปอร์ตก็คือเปิดด้านข้างแบบนี้นั่นเอง ด้านบนนะด้านหลังครับตัวนี้จะเพิ่มจุดล็อกเด็กขึ้นมาหนึ่งจุดครับสำหรับใครที่มีลูกหลานนะไม่อยากให้เปิดจากข้างในครับพี่ก็สามารถเปิดจากด้านนอกได้เลย ตัวนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาเพิ่มให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้ครับไล่ไปให้หมดครับพี่ตามน็อตตามตัวครับต้องดูให้ครบครับพี่ว่ารถเนี่ยมีประวัติไหมนี่ฮะดูง่ายๆครับ แกะดูได้เลยครับทุกขั้นตอนพี่นี่ โอ้โหแน่นมากครับนี่ฮะ เม็ดอาร์ก็จะเป็นสีเดิมทั้งหมดนี่เห็นไหมมีความคมอยู่ตรงนี้ครับพี่เนี่ย โดนมือบาดเลยนะต้องบอกก่อนต้องระวังด้วยนะ ตัวนี้ครับด้านหลังเบาะก็จะนั่งกว้างขวางสบายมากครับแต่ผิดอย่างเดียวด้านหลังคือไม่มีที่วางแก้วน้ำในตัวนี้ตรงกลางเฉยๆแต่ข้อดีมันก็คือมันสามารถนั่งได้สบายนั่นเองครับตัวรางเกียร์ก็เล็กน่ารักกระทัดรัดครับ สบายสบายและนี่คือตัวอย่างของรถครับพี่เหมือนที่บอกครับถ้าออกแบบมาในดีไซน์ของรถที่เป็นรถออกเป็นรถครอบครัวก็แน่นอนอยู่แล้วครับต้องมีที่ปัดน้ำฝนอยู่แล้วแล้วก็จะมีตาดวงที่สามอยู่แล้วและตัวนี้ครับพี่เห็นไหมตัวโฉมครับไฟท้ายคล้ายๆกับ Civic เลยนะเหมือนเป็นโฉมตัว C เลยครับพี่นี่เลยแล้วพี่ดูไฟหน้าของเขาอ่าไฟท้ายนะด้านในครับเป็นเม็ด แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วเป็นเม็ดใหญ่ด้วยไม่สว่างจะไปไหนจ้าพี่ ท่อตัวนี้สี่ใบแต่เป็นชุดแต่งนะ เป็นเป็นชุดแต่งมาให้เลยสี่ใบเต็มๆครับ อ่า แล้วก็ด้านหลังครับพี่ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้อีกสองตัวอ่ะ เปิดมาดูด้านบนกันหน่อยอ่าตัวนี้ก็จะมีกล้องมาให้แล้วครบเรียบร้อยครับ ด้านหลังที่วางสัมภาระถือว่ากว้างมากครับพี่พอพับเข้าไปมันก็จะเรียบกับด้านหลังนะมีตรงนี้เป็นตัวกันกลิ่นด้วยไม่ให้กลิ่นเข้ารถครับนี่มีมาให้ครบหมดทุกอย่างครับพี่โอ้โห สวยจริงครับ ออกใหม่นะบอกก่อนคันนี้เป็นล้านนะ สำหรับตัวมิดนี่คือตัวท็อปเลยนะพี่ตัวมิดนะ ย้ำอีกทีครับ นี่ครับให้ดูครับเห็นไหม ด้วยด้วยทรวดทรงของรถครับพี่นี่ครับ ปกติเราจะเจอปัญหาคือบางทีอ่ะในแบรนด์ของ Toyota ล้อเขาค่อนข้างเล็กครับ แต่ว่าตัวนี้ครับเขาตอบโจทย์ได้ดีมาก แม็กเดิม แต่เขาเก็บรายละเอียดเก็บมุมมาให้เลยทั้งหมดพี่เห็นไหมครับ นี่ฮะ สวยมากจริง ๆ มาดูสภาพด้านในกันหน่อยครับสำหรับตัวนี้นะ ฝั่งนี้จะไม่ได้ต่างกับฝั่งนู้นเยอะมากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเปิดเข้ามาเนี่ยจะเห็นหลักๆ เลยจะมีตัวนี้พี่เป็นชุดคุม อ่าเป็นชุดคุมนะ เปิดปิดกระจกนั่นเอง พับหูได้สามารถเลื่อนได้ล็อกได้ทั้งหมดเลย ในส่วนของตัวนี้ครับพี่เปิดเข้ามาก็จะเป็นนี่มาถึงแล้ว มาถึงในส่วนของพวกพวงมาลัยต่างๆแล้วเดี๋ยวผมพาดูครับ ตัวนี้ครับพี่จะมีความสามารถพิเศษก็คือ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ตัวนี้เลขไมล์นี่นี่นะพี่นะเมื่อกี้ครับ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะ อ่าและ นี่คือรถที่สตาร์ทเครื่องแล้ว เงียบมากต้องบอกอย่างนี้พี่เงียบมาก และโหมดระบบทุกอย่างมีมาให้ครบหมดเลยครับ กับพวงมาลัย multifunction อ่า เดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะ เห็นไหมพี่เสียงก็ดีด้วยอ่า ตัวนี้ครับนี่ มีมาให้ครบหมดแล้วพวงมาลัย multifunction ครับ ในส่วนของตัวหน้าจอก็สามารถใช้สัมผัสได้ทั้งหมดเลย ทุกอย่างนะเนี่ยครับเพิ่มเสียงลดเสียงเก็บรายละเอียดได้ทั้งหมด ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกเวลาครับ นี่มีมาให้หมดทุกอย่างครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เชื่อมต่อจากโทรศัพท์ได้ ฟังเพลงได้ดู YouTube ได้ดูทีวีได้ด้วย ระบบแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบบ ที่สามารถเป็นดิจิตอลได้ด้วย ตัวนี้ก็จะให้รายละเอียดมาก็จะเป็นรถที่ สวยและลงตัวเกียร์ออโต้ด้วย ให้ดูด้านบนครับเห็นไหมรายละเอียดครับพี่ โอ้โห ยังไม่แกะเลยจากถุงยังไม่แกะเลย อ่าภายในเป็นสีดำหมดเลยทั้งคัน เป็นไงครับพี่สวยไหมพี่ว่าคุ้มค่าไหมกับการซื้อรถคันนี้ ผมต้องบอกก่อนนะ ถ้าเป็นผมเองผมก็เลือกซื้อครับ เพราะว่ารถพี่ ทั้งสภาพสวยขนาดนี้นะ วันนี้ขออนุญาตไม่พาดูห้องเครื่องเนาะพี่เนาะ เวลามาวันนี้ เอ่อคันนี้ <laughs> ไกลมากจริงๆครับ มายาวนานถึง แปด นาทีแล้ว ยังไม่จบเลยเพราะรีวิวเยอะจริงๆ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจจริงๆครับพี่อยากดูรูปร่างภาพรถเพิ่มเติมนะ แอดเข้ามาที่ สี่ ซี ซี เอ ครับ เต๋าตามสั่งสามเหลี่ยมออโต้ครับพี่ ใครชื่นชอบครับ ลืมบอกเลยว่ารถคันนี้ครับ จากราคา เจ็ดแสน บาท วันนี้ไม่ขายครับ ขายเพียงแค่ หกแสน กว่าบาท เพียงมีแบงค์สิบเข้ามานะ ถูกกว่าป้ายแดงลงไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับผม ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องเต๋าสามเหลี่ยมออโต้ครับพี่ YouTube Facebook TikTok ครับผมขอบคุณครับ